สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสวนบอนสีลูกอีสานอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ ต่อจาก EP ที่ 48 เนาะที่บี unbox บอนสีที่ราคาแพงที่สุดของสวนไป ซึ่งก็คือต้นนี้นะคะ ชื่อว่าเกสรภุมรินทร์นะคะ บีจะบอกว่าวันนี้หน่อเข้ามาแล้วดูสิคะ หน่อน้อยของบีนะคะ สวยมากเลยนะ หน่อนี้ก็ราคาทอง1 บาทนะคะ <laughs> ใครอย่าดราม่านะ ใครคือมันเป็นความชอบนะคะ ใครอยากได้ก็ราคาทอง1 บาทนะคะ 29,990 บาท ส่งให้ฟรีนะคะ ใครอยากได้หน่อนี้นะคะ <laughs> ต้นแม่แพงกว่านี้นะคะ ต้นบีบอกเลยว่าต้นแม่แพงกว่าราคาทอง1 บาทนะคะ ต้นแม่คือซื้อมอเตอร์ไซค์ได้1 คันนะคะจะบอกว่าต้นเนี้ย เหมือนที่บีเคยอธิบายไปแล้วเนาะบีตอนบีซื้อมาเห็นไหมใบมันเยอะ ใบมันเยอะเนาะ ไปดูย้อนหลังได้ที่ EP 48 นะ ที่บี unbox ไปที่บีแบบว่าแกะกล่องตอนได้มาใหม่ๆนะ อันนี้เป็น EP ที่แบบว่า มาถ่ายแยกให้ดูว่าหลังจากที่บีตัดใบที่บีจำได้ไหมที่บีบอกว่าเดี๋ยวบีจะตัดใบทิ้ง อันนี้ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าดอกจะมาไหมเนี่ย บีว่าจะผ่านะเนี่ย ตายแล้วดอกมาแน่เลยเนี่ย ชักสั้นมาซะแบบนี้เลยทำไงดีคุณผู้ชมรออีกไหม เนี่ยเอาออกมาว่าจะผ่านะ เนี่ยต้องเอากลับไปเข้าตู้นะเนี่ย เพราะว่าเหมือนดอกจะมามาต่อ ก็คือบีใบมันไม่สวยเนาะตอนนั้นอะที่แบบว่าแพ็ค unbox ออกมา บีก็เลยบอกว่าเดี๋ยวบีจะ ตัดใบบีตัดใบทิ้งนะคะ ดู พอตัดใบทิ้งเนี่ยเหลืออยู่2ใบนะ บีให้ดูอันนี้คือด่างสวยมากใบนี้ แต่ว่าพอดี มันเริ่มจะทิ้งใบแล้วนะ มันก็เลยโรยลงแบบนี้ หน่อมา ประมาณ2 เดือนครึ่งนะ จากที่บีวันที่บี unbox วันที่บีแกะกล่องอะแล้วก็ตัดใบทิ้ง2 เดือนครึ่งก็คือได้หน่อมา2หน่อ อันนี้คือหน่อที่1นะ อันนี้หน่อที่2อันนี้หน่อที่2แต่หน่อที่2มันไม่สวย มันเหมือนหางมันกุดๆ น่าจะเป็น ใบมันห่อเข้าไปแล้วมันก็เลยกุด แต่หน่อนี้คง รอให้โตก่อนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนที่วีบอก ชักสั้นเหมือนจะมีดอก ประเด็นคือจะผ่านะเนี่ย เอาออกมาเนี่ยจะผ่านะเนี่ย ต้องเอาเข้าไปตู้อีกนะเนี่ย นั่นแหละ ก็ใครอยากจองหน่อไว้จองได้นะ เชื่อไหมว่า เป็นต้นแรกเลยนะที่บียอมซื้อบอนที่แพง เพราะว่าเขาสวยสวยจริงๆนะต้นนี้ แต่ว่าห้ามมาดราม่ากับบีนะว่าแพง <laughs> เพราะว่าบอนสีมันอยู่ที่ความชอบของคนด้วยนะ ต้นนี้ความเด่นของเขาก็คือเขาเป็นบอนเหลือง เห็นไหมคะ พื้นเหลือง ป้ายเขียว แต่ความพิเศษคือตรงที่ป้ายเขียวอ่ะ จะเป็นเม็ดขาว ตรงที่ป้ายเหลืองจะเป็นเม็ดสีชมพู กระดูกจะเป็นสี ตรงเนี้ยจะออกสีน้ำตาลอมแดง แต่พอมาตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นกระดูกสีเขียวๆ เหลืองๆนะคะ ต้นเนี้ยเป็นบอนใบไทยนะ ทีแรกบีว่านึกว่าจะเป็นกลม แต่ไม่กลม เพราะว่าหางเขาไม่ได้แบบว่ากลมบล็อกอะ มันก็ยังแบบเป็นหางแหลมอยู่ บีก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นบอนใบไทยนะ ก้านดำ ถ้าบอนก้านดำอะ แข็งแรงนะคะ จะเป็นบอนที่แข็งแรง แล้วก็เป็นทรงคอมแพค ไม่ได้สูง ก็คือความสูงก็เท่านี้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวให้ดูความสูง ก็คือประมาณนี้แล้ว ไม่ได้ใหญ่กว่านี้ อันนี้บีใส่กระถาง9นิ้วนะเนี่ย ก็ ถามว่าพอใจกับผลลัพธ์ไหม ก็พอใจเนาะ ได้หน่อมา2หน่อ ก็ ถ้าขาย2หน่อนี้ได้ ก็น่าจะได้คืนทุนนะคะ ได้คืนทุนเลยเนาะ แต่ว่าปัญหาคือใครจะเอฟ <laughs> ใครจะเป็นบ้ามาเอฟใช่ไหม เขาซื้อทองใส่ไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> ประมาณนี้นะคะ สำหรับบอนสีที่ชื่อว่าเกสรภุมรินทร์นะคะ ที่บีชอบมากๆเลย เจ้าของสิทธิ์ก็คือน้องเจนจิราพึงสมศักดิ์นะคะ อยู่ที่ ไม่แน่ใจว่าน้องเขาอยู่ชลบุรีไหม บีลืมนะ <laughs> บีลืม น้องเขาก็น่ารักนะคะ น้องเขาเป็น cat lover เนาะ น้องเจนเขาเป็นคนรักแมวนะ สำหรับใครแบบอยากซื้อกับน้องเจนโดยตรงอ่ะ น้องเจนเขาจะปล่อย เขาปล่อยแค่10ต้นนะ บีไม่รู้ว่าเขาปล่อยครบหรือยัง10ต้น แต่ถ้าซื้อกับน้องเจนอาจจะแพงกว่าต้นนี้ของบี เพราะว่าน้องเจนเขาเป็นมีดแรก เขาจะขายแบบราคามีดแรก แต่ว่าของบีเนี่ย ถ้าซื้อต่อบีก็คือจะได้เป็นมีดที่2นะคะ ก็จะได้ราคาลดลงมา แล้วก็เป็นไม้ที่จำนวนน้อยยังไม่มีในตลาดนะคะ คนถือก็น้อย ส่วนมากคนที่ถืออาจจะเป็นคนที่ชอบไม้เหลืองนะคะ เหมือนบี บีก็จะชอบไม้เหลืองเนาะ ต้นนี้นะคะ ก็คงไม่ได้ผ่าจะเก็บเข้าตู้ เพราะว่าเดี๋ยวรอดูดอก เพราะว่าบีอยากลองผสมต้นนี้ดูนะ เผื่อเขาให้บอนป้ายสวยนะ เพราะว่าดูความป้ายของเขาอะมันสวย ก็เลยคิดว่าถ้าผ่าอาจจะพลาดดอก ด้วยความที่มันชักสั้นมาขนาดนี้แล้วเนาะ ก็เก็บเข้าตู้ไปก่อน เสียดายอยู่นะ เพราะว่าอยากทำจำนวนแล้วไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็บีอยากรู้ด้วยว่าหัวมันจะใหญ่ไหมนะ เพราะว่าดูบอนเหลืองอ่ะ ส่วนมากหัวมันจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ก็เลย อยากผ่า แล้วก็ อยากทำจำนวนเร็วๆให้ทันขายเหมือนคนอื่นเขา บีไม่เคยทันเลยอ่ะ บีจะบอกเลยว่าไม่ว่าบอนกระแสอะไรจะมาอะไรยังไงอ่ะ เชื่อไหมว่าบีเป็นคนไม่มีดวง ไม่มีบุญ ไม่มีวาสนานะ ไม่เคยทันกระแสกับเขาอ่ะ คือเขาจะแบบมีตัวนั้นตัวนี้มานะ ก็ไม่ทัน <laughs> ไม่เคยว่าจะทันนะคะ ก็เลยไม่เป็นไร เราก็ ทำอันไหนได้ ทำอันไหนได้ไว้ก็ขายอันนั้นไปนะคะ โอเค โม้เยอะ โม้เยอะนะ ช่วงนี้หายป่วยแล้วกลับมาโม้ได้แล้วนะคะ สำหรับใครที่เป็นห่วงบีเนาะ อาการป่วยก็ดีขึ้นแล้วก็เสียงเริ่มมีแล้วก็จะกลับมาทำวิดีโอมา entertain เหมือนเดิมนะคะ <laughs> มาขายบอนสีเหมือนเดิม บีไม่ได้ขายบอนสีเป็นเดือนอ่ะ บีไม่มีรายได้เป็นเดือนเลยนะ เนี่ยแหละการป่วยเจ็บป่วยเนี่ยต้องดูแลสุขภาพ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวก็ลมนะคะ ไม่รู้ โอ้ ร้อยเอ็ด อากาศสวิงมาก สวิงแบบ ถ้าใครแบบอ่อนแอนี่คือป่วยได้ตลอดกาลนะคะ ที่จริงอ่ะ บีอ่ะเป็นคนป่วยยากมากนะคะ แต่ก็ยังว่าเลยเนาะ มันก็ไม่สามารถที่จะ control อะไรได้ทุกอย่างนะคะ ป่วยก็คือป่วย <laughs> โอเค โม้เกินไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ พามาดูบอนสีที่ชื่อว่าเกสรภุมรินทร์ต้นนี้ ถ้าใครสนใจอยากได้หน่อนี้ หน่อเล็กบียังไม่ได้แบ่งนะ บีว่ามันยังไม่สวย ถ้าใครสนใจหน่อนี้ก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เบอร์ 094-241-4563 หรือว่า จะแอดไลน์ ID นะคะ ตามที่ขึ้นให้หน้าจอนะคะ ไม่ต้องสั่งข้างล่าง YouTube นะคะ ข้างล่าง YouTube ก็คือสั่งก็ <laughs> เดี๋ยวบีก็ส่งเบอร์กับไลน์ให้อยู่ดีนะคะ มันคุยกันไม่ได้นะคะ ช่องคอมเมนต์ของ YouTube ก็คือมันเป็นแค่คอมเมนต์เฉยๆอ่ะ มันไม่สามารถที่จะสั่งบอนสีได้ในช่องทางนั้น เพราะว่ามันต้องมีการส่งรูปส่งอะไร เราก็ต้องคุยกันใน แชทในไลน์จะสะดวกกว่า จะได้เห็นรูปเห็นวิดีโอได้คุยสอบถามกันโทรหากันได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะดีกว่าเนาะ เพราะว่าบีเห็นหลายคนอ่ะ บีเข้าใจแหละบางคนอาจจะแบบว่า ทำไลน์ไม่เป็น แต่ว่าถ้าทำไม่เป็นก็ให้โทรมานะคะ เดี๋ยวบีจะเป็นคนแอดกลับไปเอง หรือว่าให้หลานให้อะไรทำให้ก็ได้นะคะ เพราะว่า <laughs> บีเข้าใจ บีรู้อยู่ว่าโอเค บางคนอ่ะก็ไม่ได้เล่นไลน์ บีก็เข้าใจอยู่ แต่ว่าถ้าโทรมาคุยมาอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปคอมเมนต์สั่งในข้างล่างคลิปนะคะ เพราะว่ามัน <laughs> ไม่บีไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะบีก็ยังอยากให้แบบโทรมาหรือแอดไลน์มานะคะ โอเคสำหรับ ฝากเกสรภุมรินทร์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ